สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผมวันนี้เพื่อนๆจะพาผมเข้าเมืองนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเมืองนะแต่ว่าไม่ออก ไม่ออกไปข้างนอกนะครับผมมาถึงข้ามแล้ววันนี้ครับผมไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้คือเราก็อาบนุอาบน้ำกันเสร็จแล้วครับผมเราก็เตรียมตัวไปกันเลยนะ ครับเสียครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมพี่นุพาเรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับผม ถ้วยหนึ่งนี่สามบาทนะฮะเราจะไปดูกันว่าหน้าตา ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสามบาทหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ลองไปชิมกันพร้อมๆกันเลยนะครับผมนี่ครับผมนี่เขาเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวสามบาทนะครับผมไปดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วก็ได้เยอะหรือเปล่านะครับผมไปโอเคตอนนี้เราก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้วนะครับผมมาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวสามบาทหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ วันนี้นะครับผมผมจะมาชิมนะครับผมถ้าอยากจะดูคลิปเต็มๆนะครับผมจะมีการแข่งกันด้วยนะครับผมต้องไปดูช่อง ไมเมสวนนะครับผมไปเรา
เอาดิ
จะดูกันว่ารสชาติมันจะ
เอาเส้นอะไรก่อน
เป็นยังไงแล้วก็
แล้วก็เอาเนื้ออะไรแค่นั้นแหละ
มันจะหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วก็แบบ จะได้เยอะหรือเปล่านะครับผมมามาดูกัน โอ้โหแต่ละคนนั่งรอกันนะครับผม <laughs> ต้องดูว่า <laughs> ก๋วยเตี๋ยวสามบาทมา จะเป็นยังไงนะครับผม นี่มาแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้วยละสามบาทนะครับผมมาแล้วครับผมโอเคตอนนี้เราก็แบบสั่งก๋วยเตี๋ยวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อืม
ต่อไปก็แบบเรามาชิมกันเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับผมดู
มาดูหน้าตาก่อนดิ
ดูหน้าตาครับผมประมาณนี้ครับผมถ้วยละสามบาทนะครับผมมามาดูกันว่ามันจะประมาณไหนครับผม อือหือ
คำเดียวหมดเลยเหรอ
อร่อยนะ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
รสชาติแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องแต่งอะไรเลยครับผมอร่อยสุดๆครับผม
อืม คิดว่าคนเดียวนี่ถ้ากินได้กี่จาน
ประมาณสี่สิบน่าจะได้นะ
สี่สิบจาน
ครับผมครับ
สี่สิบจานคูณสามก็ร้อยยี่สิบบาท อืม
อือหือ
นี่ครับ
ต้องกินเนื้อเนื้อก่อน ครับผมอันนี้คือผมก็แบบรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมต่อไปนี่จะมีการแข่งขันนะครับผมมีทั้งหมดที่สี่คนนะครับมีเจรยุทธ์ทั้งนเรศแล้วก็ไมเมส่วนแล้วก็จอพดูนั่นเองครับผมท่านผู้ชมอยากจะรู้นะครับผมว่าใครกินมากได้มากที่สุดนะครับผมไปดูที่ช่องไมเมส่วนกันเลยครับผม
จัดไปครับผมเราชมเราชมกันเลย
โอเคท่านผู้ชมร้านก็จะอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม เข้าไปที่ Google นะครับผมพิมพ์คำว่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวสามบาทครับผมครับแล้วก็มามาดูเมนูกันครับผม มีเมนูหลากหลากหลายเลยครับผมก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะเส้นใหญ่นะครับผมมีเนื้อมีหมูนะครับ เมนูที่อยู่ในป้ายนี้คือทุกอย่างนี้สามบาทนะครับผมโอเคนั่นก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าอยากจะดูคลิปการแข่งขันนะครับผมก็ไปดูที่ช่องไมค์ไม่ส่วนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ